ผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ พี่เจมส์นะครับ พี่เจมส์ได้
ครับพี่พอลลี่
สวัสดี
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันใหม่นะครับ นี่
เอามาดู
นี่นะครับ
เร็วมากเลยนะ
จักรยานไฟฟ้านะครับ
นี่
มีสัญญาณ
จักร จักรอ๋อไม่ใช่นะ
ไม่
น้องเจมส์นะครับ
จากเนี่ยไปบ้านเขาไม่ไกลกิโล
จักรยานไฟฟ้านะครับขออภัยนะครับ เป็นจักรยานไฟฟ้านะครับ
เป็นลูก ของคุณยายคำสังนะครับ
แต่เช้าเดินกลับแต่เช้าเดินกลับตอนเย็นก็เดินกลับเช้าก็เดิน
นี่นะครับ
มีผู้ใหญ่
กลับอะไร
ก็เวลาไปมา
ใจดีนะครับ มอบ จักรยานไฟฟ้า
บ้านกับ
มาสักก้อนหนึ่งแหละว่าจะซื้อ
ที่ทำงานนะครับ จะได้สะดวกนะครับ
มอเตอร์ไซค์แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดี
นี่นะครับ
ที่มาทำงาน
ก็มอบ
ใจดีมอบให้ครับ
อยู่ที่นี่
รถไฟฟ้าให้เนาะรถจักรยานไฟฟ้า
นี่นะครับมี เอฟซี ซื้อให้นะครับ
ทำงานกับ
เอาไว้ขับวันนี้ขับมาทำงานวันแรก
คุณพอลลี่นะครับ
ก็โอเคสุดยอดเลย
นี่นะครับเพื่อ เวลา
แบตเตอรี่ไม่ลดเลย
ทำงานกับคุณพอลลี่จะได้เดินทาง
ไม่ลดครับแบตเตอรี่
ใหญ่ใจดีในการ
สะดวกนะครับไม่ต้อง
ก็เผื่อไว้ครับ
เดินมานะครับเหนื่อยนะครับ
ความมุ่งมั่นในการทำงาน
นี่นะครับ
ผมว่าไม่ต้องชาร์จหรอกวันนี้
ยังไงก็
ขี่ไปเลย
เดินทาง
เป็นกำลังใจ
ขี่กลับไป
มาทำงาน
ให้น้องเจมส์
เลยเนาะ
ก็
ต่อไปแล้วก็น้องเจมส์ก็ต้องทำความดีต่อไปเนาะ
ก็ได้เดินเดิน
ครับครับผมครับ
สะดวกลงนะครับ
นี่นะนะเอาละนะ
ทั้งครับ
ทำความดีอย่างแม่นะครับ
ขอบคุณครับ ก็เลย
นี่นะครับ
นี่
ก็
ตั้งจำเลยครับผมครับ
มีเอฟซีนะครับซื้อให้นะครับ
ด้วยนะครับ
จักรยานไฟฟ้านะครับ
เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนครับอันนี้คือบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ที่ร้านบ่าวในนะร้านบ่าวในใช่ไหมตอนนี้เป็นบ่าวในยังบ่าวใน
นี่นะครับ นี่นะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
นอน
อืม
เป็นบ่าวไม่ได้ครับต้องในโพธิฮะเขาเป็นบ่าว
ดีไหมลูกรถคันนี้ ดีค่ะดีค่ะเติมกำลังขา
นี่นะครับ ก็รถก็จอดอยู่บริเวณร้านของ
ถ้าเรียกบ่าวนะให้เรียกอ่าอาเซีย
เติมเติมกำลังขาพอ
พี่ในโพธิชาแนลนะครับ นี่นะครับอ๋อเจ้าของร้านนะครับแล้วก็คุณ
โอ้อาหลงก็ตอนนี้รู้สึก งามขึ้นนะอาหลงเนี่ยนะ
เป็นร้านของคุณพอลลี่ครึ่งหนึ่งของ
ไม่เห็นหลายวันรู้สึกโตขึ้นมากนะฮะ
พี่นายโพธิชาแนลครึ่งหนึ่งนะครับ
ลง โอ้โหนอนนอน
ก็คือทำเป็นสองล็อกนะครับ แบ่งกันคนละล็อกนะครับ
ไอ้หลงนี่มัน
นี่นะครับ
มันนอนข้างล่างมันร้องนะแต่มันนอนบนรถมันไม่ร้อง
เออมันสบายเลย
มันหวงรถหรือเปล่า
สบายเลยตอนนี้
มันเฝ้ารถเลยนั่นน่ะ
นี่นะครับ
อันนี้มันนอนอยู่เนี่ยนิ่งเลย
นี่นะครับนี่ก็รถพี่
ก็ผมไม่ได้ทำอะไรมันก็นอนนิ่งของมันอย่างเนี้ยแต่เอาพื้นเนี่ยเอาลงบนบนพื้นเนี่ยร้อง
นายโพธิชาแนลนะครับ
นอนไม่ได้
เออ
นี่นะครับ
แสดงว่าพื้น
เออไม่สนใจใครเลยอาหลง
เบาะเบาะมันนิ่มดี
มันกลายเป็นหมาไฮโซไปแล้วตอนนี้
นอนบนรถ
นี่นะครับ
อีกหน่อย
ไม่สนใจใครเลยอาหลงเอ้ยสนใจหน่อย
อีกหน่อยมันโตมันคงจะนอนไม่ได้มันตัวมันจะยาวขึ้น
นี่นะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอ
โอ้โหเนี่ยอาหลงโตขึ้นเยอะเลยนะไม่เห็นหลายวัน
จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ